สวัสดีนะครับ วันนี้ก็คลิปนี้นะครับก็จะมาด้วยประเด็นสร้างบ้านยังไงไม่ให้โดนโกง หรือว่าก่อสร้างยังไงไม่ให้โดนโกงนะครับ ต้องเริ่มก่อนนะครับ ก็คือผมก็มี ทำงานเกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้างนะครับ มาระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ โดนโกง เป็นลำดับที่สองเลยนะครับ อันนี้โดนโกงตั้งแต่ ทำงานยันถึงปัจจุบันก็ยังโดนโกงอยู่นะครับ แต่ว่าการโดนโกงของผมเนี่ยเขาโกงผมยากขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นเองครับ แต่ถามว่า ยังไงก็ยังโดนอยู่นะครับ อันนี้พูดพูดลำบากจริงๆครับนะครับ พูดยากจริงๆนะครับ แต่ว่า เรื่องของการโดนโกงเนี่ย ถ้าให้ผมสรุปนะ ผมสรุปเลยว่า มาจากความใจดีของเรา นะครับ แล้วก็ความไว้ใจ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องประเด็น ประเด็นแรกๆเลยนะครับ ที่เราจะสามารถทำให้คนอื่นมาโกงเราได้นะครับ อันนี้เป็นเป็นประเด็นหลักๆเลยนะครับ คราวนี้ ถ้าเราจะป้องกันยังไงนะครับ ป้องกันยังไง เอาสองเรื่องเมื่อครู่นี้ออกไปก่อนนะครับ มาดูเรื่องของ วิธีการทำงานนะครับ เขาจะได้โกงเรายากขึ้นนะครับ สมมุติว่าท่านผู้ฟังเนี่ย นะครับ สร้างบ้านหนึ่งหลัง นะครับ จินตนาการตามเลยนะครับ สร้างบ้านหนึ่งหลังนะครับ อ่ะโอเค เราต้องไปขออนุญาตนะครับ ไปขออนุญาตไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ต้องไปขออนุญาต นะครับ เทศบาล อบต อะไรก็แล้วแต่ที่ที่ท่านไปขออนุญาต ท่านก็ต้องมีแบบ นะครับ มีแบบว่า อ่าบ้านของท่านเท่านี้นะครับ พื้นที่เท่าไหร่ พื้นที่ ห้าสิบตารางเมตรนะครับ อ่าบ้านกี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำอะไรก็แล้วแต่ท่านต้องไปขออนุญาตแน่นอนนะครับ พอขออนุญาตเสร็จปุ๊บท่านต้องจ้างเขาเขียนแบบอยู่แล้ว นะครับพอเขาเขียนแบบปุ๊บเนี่ย เพื่อที่จะไปขออนุญาตนะครับ เพื่อที่จะขออนุญาตก่อสร้าง นะครับเขาก็จะตรวจสอบมานะครับ อย่างเทศบาลทางอบตอะไรก็เขาจะตรวจสอบมาที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เริ่มหาคนคนบริษัทบริษัทหรือว่าคนเนี่ยที่จะมารับเหมาก่อสร้างเรา นะครับ พอมารับเหมาก่อสร้างเราเสร็จปุ๊บ คราวนี้เขาก็จะมาบอกว่าอ่านะครับ ต้อง advance เท่านี้นะครับ บ้านหลังนี้ผมรับหนึ่งล้านบาทนะครับ ขอ advance สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ท่านจะคุยกันเลยนะครับ คราวนี้เราจะเช็คเขาได้ยังไงอ่างวดที่สองเมื่อฐานรากเสร็จ งวดที่สาม อ่าก่อฉาบเสร็จนะครับ ก่อเสร็จฉาบเสร็จระบบไฟนะครับ หลังคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะเช็คได้ยังไง ว่าเงินที่เราจ่ายไปกับงานที่ ที่ได้มาเนี่ย มันใกล้เคียงกัน ถ้ามันไม่ใกล้เคียงเมื่อไหร่ที่เขาทิ้งงานไปเราก็ขาดทุนละ นะครับ บ้านจากล้านก็กลายเป็นล้านกว่า อ่า คราวนี้ก็เริ่มเริ่มมีการทำสัญญาขึ้นนะครับ แต่การทำสัญญาเนี่ย มันเป็นสัญญามันก็มีไว้ฟ้องฟ้องร้องกันซึ่งมันนาน คือบ้านเราพออยากสร้างเราก็อยากอยู่เราก็ไม่อยากมีเรื่องของการฟ้องร้องกันขึ้นเรื่องอะไรที่มันเป็นอะไรที่มัน ขัดใจนะครับติดใจก็ไม่อยากจะมีนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมานั่งคุยกันว่า จ้าง ใครก็ได้ที่คุณรู้จัก ทำถอดถอดถอดเขาเรียกว่าถอดแบบทำ บี โอ คิว นะครับเพื่อท่านทำถอดแบบทำ บี โอ คิว แล้วเนี่ย ท่านก็จะเห็นเลยคราวนี้สมมติว่าบ้านล้านหนึ่งอะจ้างทำห้าหมื่นห้าพัน อย่าไปเสียดายครับเราจะได้รู้ครับว่า เอ่อมันต้องใช้เหล็กกี่เส้นเหล็กกี่กิโลนะครับใช้อิฐกี่ก้อน นะครับใช้ ปูนกี่คิว นะครับหลังคาเป็นหลังคาประเภทอะไรระบุไหมนะครับสุขภัณฑ์ยังไงไฟเดินแบบไหนระบบอะไรใช้สายอะไร นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ ยอมเสียนิดนึงนะครับยอมเสียนิดนึงให้ถอด บี โอ คิว มาให้เราดูเลยนะครับคือถ้าผู้รับเหมาบางท่านเป็นเป็นบริษัทใหญ่ๆเขาก็จะถอดให้ท่านละเอียดนะครับจ้างเขาถอดก็ได้นะครับ คราวนี้ไอ้ตัวนี้จะเป็นไกด์ไลน์ให้เราแล้วว่า อ่ะ นะครับ ของเรามีอะไรบ้างนะครับของมีอะไรบ้างค่าแรงเป็นยังไงนะครับประมาณไหนนะครับคราวนี้ เราก็บอกว่าอ่ะตัวนี้บ้านนี้ล้านหนึ่งอ่ะค่าของเท่านี้มีอะไรรายการอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นลิสต์หนึ่งสองสามสี่ห้ามา มีค่าแรงเท่าไหร่อ่าโอเคนะครับคราวนี้เราก็มานั่งดูพอเสร็จปุ๊บเราได้ บี โอ คิว มาเรียบร้อยเขาเรียก บี โอ คิว เราก็มาแบ่งเนื้องานนะครับ การที่เราไม่รู้ นะครับ ไม่มันไม่ผิดนะครับ เราจินตนาการ เริ่มต้นเลยคือ สร้างบ้านต้องมีอะไรนะครับตอกเข็มนะครับ เทคานนะครับ ทำแบบเทคานเทคานเสร็จตั้งเสา นะครับตั้งเสาเท ทำหลังคาส่วนของหลังคาเริ่มมีการก่อนะครับ วางวงกบอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวก็ไล่ไล่ท่านลองจินตนาการแล้วไล่ไป คือท่านนั่งคุยกับช่างเลยก็ได้ครับตอนวางงวดงานนะครับสมมติว่ามีเลขกลมๆจ้างเขาอยู่แล้วล้านหนึ่งนะครับอ่ะงวดแรกคุณจะเบิกเท่าไหร่นะครับ เราก็ดูอ่ะงวดแรกเบิกเท่าอ่าสมมติว่าเขาขอเบิก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ งวดที่สองตั้งเสาเสร็จ นะครับเบิกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็น สองแสน แล้วนะครับเป็น สองแสน แล้ว คราวนี้พอถึงงวดที่สองเสร็จปุ๊บเนี่ย ก่อนที่เขาจะวางอ่าเขาเรียกว่างวดงานมาให้เราเนี่ย เราก็เอาตัว บี โอ คิว น่ะมาดู นะครับว่า เฮ้ยสองแสนเนี่ย มันถึงไหนแล้วมันถึงตั้งเสาหรือเปล่า หรือว่ามันเลยตั้งเสาไปแล้วนะครับมันเลยมันเลยมันเลยเทคานไปแล้ว มาถึงตั้งเสาแล้ว ถ้าคุณจ่ายสองแสนแล้วบอกว่าเฮ้ยรวดสองเนี่ยเบิกสี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าคุณจ่ายสองแสนแล้วมูลค่ามันเกิน จากการเทเอ่อการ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 อะไรนะเขาเขาเรียกว่าการฝังเสานะครับการ ตอกตอกเข็มทำทำตอกเข็มไปแล้วเนี่ย นะครับตัวจริงมันถ้าเกิดสองแสนเนี่ยมันต้องถึงเทคานแล้วนะครับเทพื้นอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะครับต้องดูเป็นเป็นงานงานไป ถ้าดูอย่างนี้เสร็จปุ๊บแปลว่าท่านเริ่มจะโดนแล้ว นะครับเพราะนั้น ก็ต้องบอกว่าปรับ ปรับงวดงานนะครับปรับงวดงานลง เพราะถ้าท่านไม่ปรับงวดงานแปลว่าท่านท่านจ่ายเงินเกินมูลค่าเนื้องานไปละ ถ้าถ้าสมมุติว่ามีปัญหากันแล้วเขาทิ้งงาน อันนี้ท่านก็คือโดนเรียบร้อยไปแล้ว นะครับ หรือ อย่างผมทำบริษัทนี้ผมยังโดนเลยนะครับ เขาเรียกว่า พอจ่ายเงินเกินไปเนี่ย เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มเหนือกว่าเริ่มเหนือกว่าเรา ก็เริ่ม เริ่มเขาเรียกว่า เริ่มมีข้อแม้เยอะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นถ้าไม่ได้อย่างนี้กูจะไม่ทำ ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่าพูดมากๆไปก็มีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเฮ้ยเราเป็นนายจ้างนะผมเป็นบริษัทเนี่ยจ้างซัพพลายเออร์เข้ามาผมก็คือนายจ้าง แต่พอจ่ายตังเกินไปเนี่ยนายจ้างจะเริ่มเป็นลูกจ้างเขาแล้วนะครับ อันนี้เป็นประจำซึ่ง อันพวกนี้เราต้องวางแผนดีๆนะครับไล่เป็น step คิดเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ถามว่า แล้วถ้าถามว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่างวดงานที่วางไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตามงวดงานหนึ่ง สอง สามจริงๆ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาทำงวดห้าไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เบิกได้แค่งวดสามงานมันเกี่ยวเนื่องไปถึงงวดห้าตอนวางงวดวางงวดผิด ก็ไม่เป็นไร คุณก็คิดงานงวดห้ามาถ้าคุณจะเบิกงวดสาม นะครับงวดสามงานยังไม่ได้คุณก็เอางวดห้ามาแล้วมาโป๊ะ นะครับเพื่อที่จะให้ให้เต็มงวด อันนี้เราก็เป็นเป็นเป็นสิทธิ์ของของผู้ว่าจ้างนะครับว่าจะเอื้อเฟื้อขนาดไหน นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นไปได้นะครับแล้วถ้าเราจะทำแบบนี้ได้ อย่างหนึ่งคือผู้ว่าจ้างก็ต้องจ่ายเงินตรง นะครับถึงจะมี เขาเรียกว่าการอำนาจการต่อรองได้สูงนะครับหมายความว่า อ่าเรากำหนดกันแล้วว่าถ้าเกิดคุณแจ้งเบิกมานะครับสามวันเราจ่ายตังค์ให้ แล้วเราจ่ายตังค์ตลอด นะครับอันนี้เราก็จะมีอำนาจการต่อรองที่สูง นะครับพูดอะไรก็ต้องฟังเขาเขาก็จะเขาก็จะต้องเข้าใจว่า คือคนทำงานได้เงินแน่นอน เขาก็มั่นใจว่าเขาทำไปแล้วเขาได้เงินนะครับอันนี้คือเรื่องของงวดงานความสวยงามเนี่ย อ่าเป็นบ้านท่านหรือว่างานก่อสร้างงานโครงสร้างอะไรแล้วแต่ท่านก็ต้องไปนั่งดูเองอยู่แล้วนะครับ อันนี้บางทีฉาบไม่สวยบ้างนะครับเอ่อก่อโอ้ยนี่แนวไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องก็ต้องดูนะครับ คือเวลาที่คือท่านจะสร้างบ้านหรือว่าอาคารหรือว่าสำนักงานของท่านเองอะไรเงี้ยครับ ท่านก็ต้องไปดูทุกวันอยู่แล้วนะครับ แล้วท่านก็ดูตามแบบดูตาม บี โอ คิว ถามว่ามันยากไหมมันก็แรกๆมันก็ยากครับ แต่ว่าพอดูไปเรื่อยๆครับ ดูไปทุกวันทุกวันนะครับ เข้าไปดูทีนึงห้าหกวันไปดูครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ มันก็เดี๋ยวมันก็จะมันก็จะเริ่มซึมซับแล้วก็มันจะเริ่มดูไม่ไม่ไม่ยากขึ้นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็ต้องต้องดูนะครับว่าต้องแจ้งนะครับ เดี๋ยวนี้การสื่อสารมันง่ายครับ คือให้ผู้รับเหมาเนี่ยครับถ่ายรูปส่งไลน์ให้เราได้ทุกวันอะไรเงี้ยครับ วันนี้ทำอะไรบ้างอ่ะวันนี้พาถ่ายรูปภาพรวมก็ได้ครับวันนี้อ่าบางทีบางทีมันก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาบางทีก็มีการเขาเรียกว่าหลอกกันบ้างนะครับ หมกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ มันก็มีนะครับ มันก็มีต้องยอมรับมันก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าหลักๆแล้วเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย มันก็ไม่มันก็มันก็ไม่เป็นไรอ่ะเส้นเหล็กไม่เต็มบ้างนะครับ บางทีเนี่ยเพื่อของเข้านะครับ ถ้าเราจ้างค่าของค่าแรงเนี่ย ถ้าของเข้าเนี่ยเราเข้าไปดูของนะครับ เข้าไปดูของสงสัยอะไรเนี่ย search Google เลยครับ เดี๋ยวมันก็มีคำตอบครับ เหล็กเต็ม สมมติเหล็กเต็มเหล็กไม่เต็มเนี่ยดูยังไงนะครับ ลูกเจ้าของบ้าน search Google ได้เลยครับนะครับ ถ้าถ้าแบบต้องการละเอียดจริงๆนะครับ เทก่อเงี้ยครับ เททับหลังนะครับ ก่อก่อเอ็นหรือเปล่า หรืออะไรเงี้ยครับ ท่านก็ให้เขาส่งไลน์ให้ดู มันก็มันก็ดูได้ครับนั่นจุดสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่ามีงานลดงานเพิ่มเนี่ยครับ อ่าทางการก่อสร้างเนี่ยบางทีเอ่อมีงานลดงานเพิ่ม ท่านเจ้าของบ้านก็ต้อง ถ้าจะเพิ่มท่านเจ้าของบ้านก็ต้องเพิ่มให้เขาจริงๆนะครับ ให้เขาเสนอราคามา แต่บางครั้งก็กลับกันเหมือนกันนะครับ คือเพอเราบอกว่าทำงานเพิ่มนะครับ เจ้าของบ้านบอกทำงานเพิ่ม ผู้รับเหมาบอกว่า โอ้ยเนี่ยงานเพิ่มตัวเนี้ยนะครับ สักสองหมื่นครับอ่าแต่ว่าแต่จริงๆงานเพิ่มเนี่ย มันแค่ถ้าเราดูราคากลางสมมติว่าไปดูนู่นดูที่นี่มาศึกษามาบอกเอ้ยหมื่นห้าเองอะทำไมคิดสองหมื่นผู้รับเหมาฟันก็มีครับมันก็มีมันก็ต้องยอมรับนะครับ คือมันมีทั้งสองด้านนะครับ บางทีเจ้าของบ้านก็เป็นเหมือนกันหมายความว่าบางทีเจ้าของบ้านก็ เอ้ยที่คุยกันไว้มันไม่ใช่แบบนี้นี่นะครับ แล้วบางทีผู้รับเหมาไม่ได้ทำเอกสารไว้นะครับ หลักฐานไว้ก็ทะเลาะกันนะครับ มันก็มีมันก็มีหลายเคสหลายประเด็นกันให้เจอนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย ทำเอกสารไว้ให้ชัดเจนนะครับ เขาทำงานตามเอกสาร เราตรวจงานตามเอกสาร นะครับ ถ้ามีงานลดงานเพิ่ม นะครับ เราก็ใช้ราคากลาง ราคากลางหมายความว่าราคาโดยเบสิกพื้นฐานทั่วไปนะครับ คิดง่ายๆครับ ค่าของเท่าไหร่นะครับ เขาใช้แรงงานกี่วัน นะครับ ใช้แรงงานกี่วันกี่คน นะครับตีค่าของ สมมุติว่าค่าของห้า ห้าพันนะ ค่าแรงงานคนใช้สามคน เจ็ดวัน เราตีกลมๆเลยครับ ห้าร้อยอ่ะ เราให้ค่าแรงขั้นสูงเลยห้าร้อย นะครับสามคนก็วันละพันห้า เจ็ดห้าสามที่ห้าสามพันห้า นะครับ ค่าดำเนินการกำไรเจ้าของไอ้ผู้รับเหมาหัวหน้าช่างอ่ะผมให้เราให้เลยพันห้า นะครับ เป็นห้าพันรวมค่าของเป็นห้าพันกับอีกห้าพันเป็นหมื่นหนึ่ง ถ้าเราคิดสองหมื่นแปลว่าเขาฟันแล้วนะอย่างนี้ก็เราอย่างนี้ก็คบไม่ได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ต้องก็ต้องลองลองศึกษาดูนะครับ แต่จริงๆพวกนี้เราถ้าเราละเอียดนิดนึงอ่ะเราเราสามารถที่จะ ดูได้ครับดูได้นะฮะผู้รับเหมาที่ดีก็เยอะนะครับ นะถ้าในส่วนของผมผมเป็นผู้รับเหมาในส่วนของเจ้าของบ้านเจ้าของโครงการที่ดีก็ก็มากเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันต้องมาจับให้เจอกันเท่านั้นเองนะครับ คลิปนี้ก็ อันนี้คือประสบการณ์นะครับ จากการเป็นผู้รับเหมาด้วย แล้วก็ เอ่อเป็นเป็นเป็นเมนเขาเรียกเป็นเมนคือไปรับงานมานะครับ แล้วก็ให้คนงานบริษัททำมีซัพพลายเออร์เข้ามาด้วย นะครับ แล้วก็ไปรับงาน จาก owner เขาด้วยนะครับ จาก owner เขาด้วยโครงการหมู่บ้านจัดสรรอะไรนี้เราก็ไปรับของเขาด้วย ซึ่งมันก็เลยได้อารมณ์ทั้งสองแบบมานะครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า ปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาโลกแตกนะครับ แต่ทุกอย่างต้องมีเอกสารมีขั้นตอนนะครับ แล้วก็คุยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุดนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไง ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ ยังไงก็ ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะที่กำลัง ฝึกพูดอยู่นะครับ นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ